เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตัวใหญ่ส่ำใดครับเหมือนกันครับผม โอ้ โหถือครับถือ โอ้โอ้ โอ้ ไอช่อนครับผม โอ้ เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับผม ไอช่อนไอช่อน หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผมเบายามอีสานซิตี้เก่านะครับผมเช้านี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมพาพี่น้องมายามเบ็ดนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ใส่หนู ก็มาใส่เบ็ดนะครับผมก็เป็นเหยื่อไส้เดือนกับจิ้งหรีดนะครับผม เมื่อคืนนี่ก็มายามกับบ่ได้นะครับผม ใส่จิ้งหรีดกับไส้เดือนนะครับผมปนกันไปนะครับเพราะว่าหนานี่ก็หายากอย่างน้อยพวกเหยื่อ จิ้งหรีดหายากนะครับผมกับไส้เดือนนะครับเอาเช้านี้หมานหมานเหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นห้วยธรรมชาตินะครับผม ครับ เบายามก็จะใส่ตามไปนี่นะครับผม ยาวไปพุ่นนะครับ สองฝั่งนะครับ น้ำช่วงนี้ก็เริ่มลดนะครับผมหนาแรง เอารุ่นครับผมเบายามสิมานประมาณนะครับ จะเป็นเหยื่อจิ้งหรีดกับไส้เดือนนะครับผม นี่จิ้งหรีดบ่หมด อีพอแล้วก็มายามให้นะครับผม ว่าติดปลาไหลสั้นว่าเดี๋ยวเบ้ายามที่ย่างกับเมืองนะครับ คือมีแนวถือครับเมืองหลังนี้ครับผม อีพอรุ่นซอยนะครับว่าได้ปลาไหลสั้นว่า โอ้โห
เบิ่งพี่น้อง
ขึ้นได้วะล่ะพ่อ
มาเบิ่งซองเบ็ดให้ลูกหลาน
<laughs> ครับ
ปลาไหล
อาศัยอยู่ห้วยแถวไหนพอนะครับ โอ้ ครับตัวแรกแหกมานครับผม ปลาไหลไง ถือว่าไงเติบนะครับ ห้วยน้ำมันลดมันขึ้นยากจังหน่อย <laughs> อันนี้ว่าบ่เผาติพ่อนี่
ฮะ
อันพวกไม้
ที่มาขอเอาอันนี้อยู่
โอ้เอาพื้น เอานี่ครับ
ขอเอาฟืนจังน้อยเลยจังสิเผา
นายพ่ออยู่ข้างห้วยนะครับ ปลูกผักสวนครัว
แล้วมา เอางัวออกคอก
<laughs> เอางอออกคอก <laughs> ครับ
มางัวออกคอกมาเบิ่งเบ็ดน้ำหลาน
ครับงองามไหลเนาะอีพ่อ เอาตัวแรกครับผมอู้หลังเหนียวแล้วครับ เอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตัวใหญ่สำใดครับเหมือนกันครับผม โอ้ อ๋อ ตัวนี้ไหม ป๊าดตัวใหญ่เลยนะครับ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับผม โอ้ตัวใหญ่เลยนะครับ ใส่นี่ไหม สุดยอดครับ ตัวนี้จะติดเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ เพราะว่าผมเป็นแปลนนะครับเพราะว่าเบายำใส่ไว้นะครับผม เหยื่อจิ้งหรีด อ๋อ โอ้พ่อตาเขา งอควักนะครับผมเข้ามา ไปต่อครับ โอ้เมืองหลังนี่ครับผมเป็นดินๆนะครับ บ่ยอมเดียวมาตั้งไกลๆดูว่าอีถือบ่ถือนะครับ ขอตั้งก่อน ถือบ่ถือครับ ปกคอครับปกคอ โอ้ เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับผม ไอช่อนไอช่อน หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม โอ้คันได้ไส้นี่นะครับผม สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเอาอย่างขึ้นกวกัน ห้ามหลุด เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ อีกกระมนกับบ่ได้มานะครับผมบ่มีคน คุ้มกล้องให้ครับ เอาเพิ่มมาอีกครับ โอ้ยบ่ยำกับ สงเป็นหวัดแน่นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลง โอ้สุดยอดครับผม ปลาห้วยนี่ยังบ่มีคนแตะนะครับ เพราะว่าเมืองจากร่องรอยเรา ยังบ่ใคร ยังบ่มีหอย ที่คนมาจ่อใส่เบ็ดนะครับ เพราะว่าเป็นปลาผักตบชวานะครับผม เบ้ายามมาเอาผักตบให้หมูก็เลยมาพ่อนะครับ ก็เลยลองเอาเงี้ยมาใส่มันกันนะท่านดอก ไป โอเคครับผม โอ้ สองตัวสุดยอด นี่พ่อว่าถือแล้วนะครับ พ่อยามไปยามมาอยู่เนี่ย
เออ
<laughs> อ้อมหนองอยู่แล้วว่าเป็นดินนะครับ แต่ว่ายามจะลงไปบ้างครับผม
ลงไปเบิ่งกันเนาะ
ดูว่าที่ ปลาอย่างนะครับ มันก็ มันดินจะ อยู่มาละ
ว่ามันสิอยู่อยู่หรอมั้งมันดิ้นอยู่หั่น ดึงเงินตัวก็กักตัวกัน
โอ้
อะไรยัง
โห
ฮะ โอ้ ไอ้บ่ล่ะ ทันบ่
ทันอยู่
เนี่ยทันแล้ว เกือบเป็นบ่ทันเนาะพี่น้อง
เกือบไปมาทันครับ เบ็ดหลุด
อาโยนขึ้นมา
นี่
นั่นแหละ โอ้
ครับ ก็ได้มาเรื่อยนะครับผม เนี่ยตัวใหญ่ปลาก็ได้
เกือบเป็นบ่ทันมัน
เกือบไม่ได้กิน
แต่มาซ่าก็นี่มันหลุด
ครับ
แต่ตัวแล้ว
สามแล้วพ่อ
โอ้หลายตัวแล้ว
ตัวใหญ่ไหมปลาไหม ปลาห้วยนี่มีคนมาแตะเท่าไหร่
มันลงไปได้คนลงไปได้
ครับ ปลามันหลายเนาะ โอ้ ถือครับถือ ปลาจะมาถือ เป็นบดินนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับผม ห้วย ตอนนี้คือสงหมันนะครับ หนึ่งตัวครับผม ไอช่อนเหมือนเดิม เหยื่อจิ้งหรีดนะครับผม แฟนๆนี่เป็นเหยื่อจิ้งหรีด มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้มือนี่กระสังแตกแท้ครับ <laughs> กระสังแตกแท้มือเนี่ย โอ้เอกมุนน้อยบ่ได้มาเนาะ หาตัวพ่อครับ ไปครับมือเช้านี่ก็บ่เห็นจักไปไส บ่ได้มาถือกล้องช่วยก็บ่เห็นซ้ำ ไปต่อครับ หลังนี้เป็น จมๆนะครับ หมูบนะครับหมูบแล้วหมูบแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ โอ้ปลาไหลนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม ปลาไหลนี่หลายนะครับ ถือบนหลังนี่ คือสีดึงดึง โอ้ ปลาช่อนปลาช่อน ไซส์เล็กๆนะครับผมใส่ปนนะครับ นี่เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม ขาดนะครับโอ้ นี่อย่างกินบุ ทั้งเบ็ดกับเก้านะครับผม เบาแยมมันได้เปลี่ยนเสียกอยู่ใส่ตั้งแต่พูนช่วงเขาเขียวนะครับ ช่วงที่เขา เขียวช่วงที่ปลาใส่น้ำให้นานครับผมกับวันนั้นไม่มีเวลาเปลี่ยนอยู่ โอ้กิริด หลังนี้ก็ปลาดุกนะครับผม ปลาดุกตายตัวนึงนะครับ โอ้โหหลังนี้ติดครับ หลังนี้ติดหลังนี้ติด โอ้โห เอาเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับโอ้ หลังนี้ซ่อนเลยนะครับผม ไอช่อนเหมือนเก่าเหมือนเดิมโอ้ตัวนี้ใส่งามนะครับ ไอช่อนไอช่อน หนึ่งแต้มครับผม ตอนนี้ก็เพิ่มมาเรื่อยนะครับ ขยามกันไปเรื่อยครับผม ตัวน้อยแน่ตัวใหญ่แน่ ส่วนมากจะติด จิ้งหรีดนะครับ ปลาไหลน่าจะเป็นไส้เดือนครับผม โอเคครับผมหนาแรงผมว่าจิ้งหรีดน่าจะโอเคนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งตัว เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เมืองหลังนี้ครับผมโดนแล้วโดนแล้ว โดนเขาจนได้ครับผมไอช่อนครับ ไอช่อนไอช่อน <laughs> เหยื่อจิ้งหรีดเหมือนเก่านะครับ หนึ่งแต้ม กินเลือกโพดครับผม กินเลือกโพด โอ้ มาเมืองด้านฟังนี่นะครับ เบ็ดเบ้ายามาใกล้หมดแล้วครับผม ใกล้หมดแล้วโอ้นั่นถึงแล้วครับ <laughs> โอ้ไอช่อน อาการนี่ก็จิ้งหรีดนะครับผม แต่เป็นเหยื่อลอยนะครับ ตายแล้วปลา ยามสวยไร ถึงแล้วครับ โอ้ปลาเขาหน่อยหลายแต่ฟังนี่ หลังนี้เป็นดินๆนะครับ ถึงยังวะนี่ ก็ส่งน้ำคุณ โอ้ถือครับถือ โอ้โอ้ โอ้โห ไอช่อนครับผม เพิ่มมาอีกแล้วหนึ่งตัว โอ้ปิดท้ายรายการจีเนี่ย ใส่นี่นะครับ เหมือนเดิมไอช่อนใหญ่เหมือนเดิม เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ครับผมก็กู้เบ็ดเรียบร้อยนะครับ ทั้งเบ็ดเก่าทั้งเบ็ดใหม่นะครับผมทั้งเบ็ดสั้นเบ็ดยาวเบ็ดโค้งก็ รวมกันมาหมดนะครับผมไม่ได้ ซีเรียสเรียงความงามนะครับผมว่าแต่มันถือปลา <laughs> ครับ โอเคครับผม อันนี้ผักตบก็จะเอาไปให้หมูนะครับ ผักตบชวาอยู่ห่วยนะครับผม ผลงานเช้านี้นะครับผม โอ้ถือว่าคักนะครับ ไอช่อนใหญ่ จะบักตัวไง ได้ปลาไหลพร้อมปลาข้อน้อยพร้อมโอ้ หลายอย่างนะครับผม โอเคครับเพราะห่วยมันก็บ่ค่อยมีคนมาใส่เบ็ดนะครับส่วนมากก็เพิ่นสิรอจนน้ำแห้งแล้วเพิ่นสิว่านปลานะครับผม ช่วงนี้เพิ่นก็ไป ว่านปลาเก็บบัตรนะครับผมก็บ่ค่อยมีคนมาใส่เบ็ดบ่าวยำก็เลยมา ลองมึงก็ถือว่าโอเคครับ ครับคลิปนี้บ่าวยำก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์อีสานซิตี้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้ทีมงานบ่าวยำ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเมืองนะครับ วันนี้บ่าวยำลาไปก่อนครับผมอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับสวัสดีครับ โอเคครับ